สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่เก้าเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ยังคงอยู่กับเรื่องของ หกร้อยบาท ซื้อเสียงผ่านนโยบาย ลวงโลกนี่คือหัวข้อวันนี้นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับบทบรรณาธิการของ หนังสือพิมพ์แนวหน้าบอกว่าอย่างนี้บอกว่าค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมาก ดีมากครับดีจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าทำได้จริง แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วมันทำได้จริงไหมนะครับในเมืองไทยยุคนี้เนี่ย หรือถ้าหากว่าทำไม่ได้แล้วทำไมล่ะครับนักการเมืองหน้าใหม่ ซึ่งเป็นลูกของนักการเมืองหน้าเก่า เป็นลูกเจ้าของพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยถึงได้กล้าที่จะโกหกมดเท็จต่อประชาชน การประกาศว่าจะให้ค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทเนี่ยดูๆไปแล้วมันก็ไม่ต่างไปจากพวกที่ชอบตีเช็คให้กับคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วเช็คเด้งนะครับ ผู้รับเช็คเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาเช็คไปขึ้นเงินสดได้ ส่วนการที่ไม่สามารถเอาเช็คไปขึ้นเงินได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันไม่มีเงินให้เบิก แต่ตอนที่ออกเช็คเนี่ยมีเงินพร้อมให้เบิกได้ทันที เห็นไหมครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ การหาเสียงเพื่อที่จะช่วงชิงตำแหน่งสสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เปรียบไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างไปจากการออกเช็คให้กับคนอื่นนั่นแหละครับเพราะว่าผู้ที่ต้องการเป็นสสก็พยายาม ที่จะสรรหาที่จะปั้นแต่งข้อความต่างๆนานามาสัญญาว่าจะให้สารพัดสารพันกับผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง แต่พอลงคะแนนเลือกไปแล้วนี่สิครับ สาธารณชนเนี่ยมักจะพบกับคำสัญญามากมายนั้นกลายเป็นเพียงแค่ลมปากที่หาสาระสำคัญไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ถามว่านักการเมืองเขาไม่ละอายกันบ้างเหรอครับ ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอครับที่โกหกมดเท็จกับประชาชนแบบนี้เนี่ยคำตอบคือ ถ้าหากว่าเขามีความละอายโดยแท้จริงแล้วเนี่ยเขาจะเลือกอาชีพนักการเมืองทำไมล่ะครับ แต่เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่านักการเมืองทุกคนเนี่ยไม่รักษาคำพูดหรือว่าไม่เคร่งครัดในความซื่อสัตย์ไม่ใช่นะครับ แต่ต้องบอกว่ามีจำนวนน้อยมากมากซะจนหาไม่ค่อยพบในประเทศไทยแต่ถึงกระนั้นเนี่ยคนไทยจำนวนไม่น้อย ก็ยังคงเลือกและก็สนับสนุนนักการเมืองจำพวกโกหกมดเท็จเหล่านี้แหละครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องสุดแล้วแต่สติปัญญาของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขานะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยต้องเป็นค่าแรงที่เป็นธรรม ธรรมคือธรรมะนะครับ กับแรงงานทุกคนด้วยและขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเป็นค่าแรงที่ทำให้ภาคการผลิตของไทยเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันในเชิงธุรกิจกับนานาชาติโดยเฉพาะประเทศคู่แข่งเราต้องแข่งขันได้นะครับ แต่การประกาศใช้นโยบายโฆษณาชวนเชื่อแบบนี้บอกว่าจะให้ค่าแรงขั้นต่ำแบบไร้ความจริงแบบปราศจากเหตุผลแบบเป็นการจุดไฟเผาประเทศของตนเองแบบจงใจซึ่ง นักการเมืองที่ไร้ความน่าเชื่อถือเขาชอบใช้นโยบายเผาประเทศแล้วก็ใช้มาโดยตลอดเนี่ยแหละครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำของไทยถ้าเทียบกับประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วนะครับจะพบว่าค่าแรงขั้นต่ำรายวันของไทยนี่ อยู่ในอันดับที่สามนะครับรองจากสิงคโปร์กับบรูไน ซึ่งแน่นอนแล้วครับพอเห็นตัวเลขแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คนที่เขามีสติปัญญาเขาไม่ประหลาดใจหรอกครับว่าทำไมค่าจ้างขั้นต่ำของสิงคโปร์กับบรูไนถึงได้สูงกว่าประเทศไทย แต่ไอคนที่ดีแต่พูด โดยเฉพาะนักธุรกิจการเมืองเนี่ย มักจะยกเอาเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำมาเป็นประเด็นในการหาเสียง แต่เป็นการหาเสียงแบบโฆษณาชวนเชื่อเพราะว่าคนจำพวกนี้เห็นอยู่แล้วล่ะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีรายได้ต่ำมาก เพราะฉะนั้นการใช้นโยบายหาเสียงด้วยการโกหกพกลมจึงสามารถที่จะสร้างความฝัน ให้กับผู้ที่มีรายได้ต่ำได้เป็นอย่างดี นั่นแปลว่าการโกหกมดเท็จคนที่มีรายได้ต่ำจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นนี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาครับของผู้ที่มีรายได้ต่ำก็ต้องยินดีแล้วก็ตั้งตาคอยสิครับ แต่ประเด็นสำคัญยิ่งกว่าคืออะไรครับมันคือเรื่องโกหกมดเท็จเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้คำโฆษณาชวนเชื่อเหล่านี้มันไม่มีวันเป็นความจริงขึ้นมาเลยถามว่าคนจนซึ่งน่าจะเป็นคนจำนวนไม่น้อยในประเทศไทยเนี่ยรู้ไหมครับ คำตอบคือรู้ รู้ดีอยู่แก่ใจนี่แหละ แล้วถ้าเกิดถามต่อไปว่าถ้าหากรู้แล้วทำไมยังหลงเชื่อล่ะเขาก็ตอบง่ายๆครับ บอกว่าแม้จะรู้ว่าซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อหวยสารพัดชนิดแล้วมันไม่มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่มันก็ยังมีความหวัง หลงงมงายแล้วก็ซื้อได้ทุกงวดนั่นแหละครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ อันที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับถ้าหากว่านักธุรกิจการเมืองเขาอยากจะทำให้คำโกหกมดเท็จของเขาเนี่ยเป็นความจริงขึ้นมาไม่ยาก เอาแค่บางส่วนก็ได้ง่ายจะตายครับก็แค่ไปจ่ายค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทนั่นแหละครับจ่ายให้กับคนงานระดับล่าง ทุกคน ที่ทำงานในบริษัทของนักธุรกิจการเมืองซะก่อน ทำเป็นอันดับแรกเลยครับ แต่ข้อเท็จจริงคืออะไรครับคือนักธุรกิจการเมืองซึ่งมีธุรกิจอยู่มากมายหลายชนิดเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่เคยที่จะไปจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำรายวันวันละหกร้อยบาทให้กับลูกจ้างระดับล่างของเขาเลย ความจริงที่ประจักษ์ก็คือไม่มีคนงานระดับล่างคนไหนในบริษัททุกแห่งของนักธุรกิจการเมืองที่โกหกมดเท็จเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำรายวันวันละหกร้อยบาทไม่มีใครเลยที่ได้รับค่าจ้างตามคำโกหกมดเท็จของนักธุรกิจการเมืองแม้แต่รายเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับการที่นักธุรกิจการเมืองหน้าใหม่ซึ่ง ยังไม่เคยมีผลงานทางการเมืองใดๆที่เป็นรูปธรรมเนี่ยกลับจงใจที่จะโกหกมดเท็จอย่างน่าระรื่นถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคนไทยเนี่ยจะสนับสนุนคนที่โกหกมดเท็จให้เป็นสสใช่ไหมครับ ถ้าใช่ก็ถือว่าคุณเนี่ยตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายนะครับ ฆ่าตัวตายไม่พอครับยังฆ่าประเทศไทยด้วยมือของคุณเองด้วยนะครับ